สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องซาชาย CHYP นะฮะ วันนี้มา สุ่มกัญชา เกม Dragon Ball Legends ครั้งแรกที่จะถ่ายคลิปลง YouTube มา เริ่มกันเลย รีบๆ แล้วไงอ่ะ แต่ก็ ยังก็ไม่ได้หรอกเพราะ ใน Dragon Ball Legends ครบรอบ4 ปีอ่ะมันแบบ ต้องได้ตัวละครหลักคือ โกคุอัตตานิยมขั้นสมบูรณ์พรหมคานะ โอเค แต่นิ้วไปโม้ไปงั้นนะ โอเคนะฮะ ไปเอาละ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกิด เอาไงวะ นึกว่าจะได้ให้ตายเถอะ เอาจริงนะ ต้องได้ให้ได้ไม่ได้ก็โมก็เสียดายแค่นั้นอ่ะมีแค่นั้นนะคริสตัลอุตสาห์สะสมขึ้นมาคือแบบอุตส่าห์เก็บทีละเม็ดทีละเม็ดนะโอ้โหทีละ50 60ลำบากมากเลย แบบว่า โอ้ยปวดหัวมากเลย ไง จะได้ไหมเนาะแต่ถ้าไม่ได้ก็เสียใจ เสียใจจริงๆตายแล้วตายแล้วตายเถอะ เออ เหลือ40,000ละไอ้ไม่ใช่ผู้ผิดเหลือ14,000ฮะ14,000คริสตัล ตาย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 นี่ก็ โมเมนต์อะไรผมอ่ะคือแบบผมโม้อะไรก็อย่าเชื่อผมอะไรง่ายๆนะฮะ รับชมเพื่อความบันเทิง1 2 3 3โอ้โหซ้ายขวาครับโอ้โหหลบแล้วครับโอ้โหแล้วก็พลังคลื่นเตา ผม ช่างเถอะ อ่าฮะ เพราะว่าผมเป็นแฟนคลับการ์ตูนเรื่องนี้บอกเลยว่าตั้งแต่เกิดจริงๆนะคือแบบ ผมเป็นแฟนคลับอ่ะผมก็เลยเห็นเกมนี้ผมเล่นมาประมาณปีกว่าๆแล้วนะปีกว่าๆก็ เล่นไปก็เริ่มติดเริ่มชอบแล้วแล้วก็มีตัวละครใหม่ๆอ่ะมีตัวละครที่ผมชอบบางตัวแล้วก็ โดนใจแล้วชอบอนิเมะเรื่องนี้ แต่ไม่อยากจะเชื่อว่ามันจะออกเป็นเกม คุณเลอร์ บีต้า7 ดาว รีบรีบรีบ เอ้า แล้วไง แล้วก็ บิ๊กแบง แล้วไงแล้วไงเฮ้ยยะจะ แต่ตัวใหม่แล้ว เบจิต้า ที่เคยสู้กับ โฟรสใช่อย่างนั้นแหละ คือแบบโม้ไปอะไรแบบนี้คือแบบ ใช่ไหนผมก็ไม่ได้หรอกตอนนี้เหลือแค่12,000เองนะ12,000 12,000 12,000คริสตัล ตายเถอะ ไม่น่าเลยผม ตัวใหม่ เช็คดูเช็คดูเผื่อตาฝาด มาต่อ ส่งไปเรื่อยจนหมดน่ะ ไม่ได้คิดอะไรมากอยากได้ ความหวังคืออยากได้กับนิยมขั้นสมบูรณ์โกคู ต้องได้ให้นะต้องได้ให้ได้ครับ ความหวัง ต้องได้ฮะ ได้ไม่ได้ฮะ โกจิต้า ไงนี่ตัวอะไรจำชื่อไม่ได้ อ่าฮะ ก็ยังไงก็ไม่ได้หรอก ไม่ตัวสมมติได้หมวด extreme มาอันเนี้ยหมวดกาชา มา ต่อ โอ้ยคิดอะไรก็อย่าคิดอะไรหนัก อย่าคิดอะไรหนักนะครับเพราะว่าเราอะเล่นแบบ อุตส่าห์เก็บสะสมคริสตัลมาแต่ละเม็ดบอกเลยว่าเราสูญถ้าสูญเสียอะไรที่เราหวังไว้แต่ไม่ได้ก็ ท้อนะฮะ ท้อในใจแต่เราต้อง สู้ๆในใจต่อไปยังไงก็สักวันก็ต้องได้ ก็ สุ่มรอบเซตที่2แล้ว ผมแล้วคู่ต่อสู้ เข้ากันจริงๆนะฟรีเซอร์กับโกคู อ๋อ เฮ้ยเบจิต้ามา อีกรอบเยี่ยม โอ้ตายอุ้ตายอุ้ตายต้องได้สิต้องได้สิ คิดตัวนี้ชื่ออะไร จำชื่อไม่ได้เป็นบูชั่วร้าย แล้วไงครับ อ่าฮะ เฮ้ย ทั้งโอ้ย เออ เออ เสียดายอะ อีกนิดเดียวไม่เห็น จุดเหลือหมื่นแล้ว ยังไม่ได้เลย <laughs> ไม่ต้องมุทนาแล้ว <laughs> ต่อก็ไม่เลยนะ ก็ เฮ้ยหัวเราเริ่มร้อนละแต่ก็อดทนไว้ถ้าไม่ได้ก็ไม่ได้นะถ้าสุ่มคริสตัลหวังพี่ไว้พี่ได้ อ่ะฮะ ทำไมได้ตัวเดิมมาทำไมได้แต่ตัวเดิมอ่ะให้ตายเลยให้ตาย เฮ้ย ยูรินหัว extreme ตัวใหม่เอา โอ้โกฮัง โกคู เบจิต้า นี่รีบนะฮะอยากได้มากเลยตอนนี้ว่าสมมุติอยากได้มากมากเลย แต่ก็ อยากได้เอาไปครองเฉยๆไม่หรอก แล้วไง เฮ้ย เขาวางสุดท้ายหรือว่าไม่สุดท้ายนะไม่ดูไปก่อน คือแบบโอ้โห อะไรอย่างนี้ไม่ได้อ่ะทำไงเนี่ยไม่ได้ ซูเปอร์เซียทรีหรอ <laughs> ช่างเถอะ ทำไมไม่แต่ไม่ได้ <laughs> ไม่ได้ ไม่ได้ <laughs> ไม่ได้ ไม่ได้สักทีไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ โอ้ เอาจริงนะแบบ เออฟรีก็ฟรีอ่ะดีอยู่ เอา มารอลุ้นรอลุ้น สู้ครับลูกพี่ ซ้ายขวาลุกซ้าย แล้วก็ เฮ้ยอีกรอบ very good อ่าฮะ ต้องได้ตัวดีสักตัวละต้องได้หมดบัสปาร์กิ้งตัวใหม่ อะไรก็ได้ อ่าฮะ เอาอีกละคู่นี้ อืม โอ้ โอ้ย โอ้ ไม่ อยากได้อะทำไมผมหวังตัวนี้ตัวเดียวอยากได้ เธอได้ยากอะไรกันนักหนาให้ตายเธอท่านผู้ชม เอาจริงๆนะเอายากยากจริงนะโกคูอัตนิยมขั้นสมบูรณ์ผมขาวเนี่ยสุ่มยากยากนะแต่ก็เป็นเรื่องปกติแหละสุ่มอะไรก็ยากก็เป็นเรื่องปกติเพราะว่าผมมีเหลือแค่16,000คริสตัลเองเนาะ16,000นะ16,000ไม่เป็นไรแค่เก็บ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 ไปได้เท่าที่ได้ ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรหรอกถ้า ในตอนนี้ แล้วก็แล้วไง สมันไปแต่ อ๋อตัวใหม่ด้วยอ๋อตัวใหม่ด้วยมีตัวนึง จำชื่อไม่ได้ใคร อ่า ไงแล้วไง ผมขว้างถึงโอ้โหแล้วก็พลังขึ้นดาวครับโอ้โหซานทะ เรียบร้อยครับ ต้องได้ โอ้ย บูลลี่ โบแจ็คเอ้ยไม่ใช่ท็อปโป หักไคชิน ผมไม่แค่ได้อ่านดาว ค่อยเล่นเท่าไหร่เกมนี้ แต่ก็เป็นแฟนคลับการ์ตูนเรื่องนี้นะ อ๋อยากจริงนะเอาจริงนะ โอ้ตัวใหม่ ฟรีเซอร์ตัวนี้เคยตัวนี้เมื่อกี้ไม่เคยได้ อ่า อ่า ฮะ อ่า อะไรแล้วก็โกฮัง เซล เออ เออโอ๊ย <laughs> วิ่งก็ ไม่ได้ ไม่ได้นะ สู้ๆต่อไปมีเรืออยู่ สุ่มให้หมดเลย ถ้าได้อภินิยมขั้นสมบูรณ์บอกเลยว่าถ้าคริสตัลเรือผมก็เก็บ ต่อ เฮ้ยหลบซ้ายครับโอ้โหโอ้โหเรียกกาครับโอ้โหพังขึ้นต่อด้วยสถานฟ้าครับ อ่าฮะ ผมบอกสุดท้ายโอ้โห โอ้ เมโตแต่เอ้ย เฮ้ย 1 2 3 4 5เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย นอกจากได้ตัวแบบ โหดๆเก่งๆอะไรอย่างเงี้ย ไม่หลับกลัวหัง อ่ะไปฟรีสักหน่อย อือฮึแล้วไงต่อ เราพูดอะไรมาวะช่างเถอะ งั้นแหละคือกับพ่อเรา ต้อง ไอ้ได้มีโอกาสได้แหละตอนนี้ เฮ้ย เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว อ่า เออ เอาจริงละ อดทนเอ้ยเย้เย้โยเย้โคกึกจะ โอ้ย แต่ตอนนี้ยม ไม่เห็นมาเลย แม่ขั้นสมบูรณ์ก็ได้โอ้ยเนาะตายแต่ได้ตัวใหม่ซ้ำก็ดีอยู่ สู้ต่อไป อือฮึ อืม ควางใครไปอีกรอบครับโอ้โหแล้วต้องตัดต่อด้วยพลังขึ้นเต่าครับสถานฟ้าโอ้โหสู้ต่อครับโอ้โหประธานครับโอ้โหประธาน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 สองทุ่มสามสี่โอ้โหเฟซี่ฟิเซอร์ก็ไม่รอดครับ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอีก จะร องไห้แล้ว รอนานหลายเช้า เลยตอนนี้เลย 6,000 ละ เริ่มเศร้าแล้ว เฮ้ย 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 รอลุ้นครับ ต้องได้หรือเปล่า ถ้าไม่ได้ ผมจะผูกคอตายฮะ ถ้าไม่ได้นะฉากตอนนี้ ฉากนี้นะ จะได้ไหมจะได้ไหมจะได้ไหม จะได้ไหมจะได้ไหมจะได้ไหมอ๋อเป็นตัวใหม่ อ่าฮะ เฮ้ยสองสามสี่สอง โอ้โห ดูงานสิดูดูโอ้โห พระเจ้าโอ้พระเจ้า อ่ะโอเค พอใจละเท่านี้แหละ ตัวนี้แหละที่แบบ เออ สุดยอดได้สักที เริ่มจะไม่ได้ละ เอาลอง1,000สิ มันจะได้ตัวเก่าหรือว่าตัวใหม่ อืมฮึหรือแบบโอกาส อ่าฮะ โอ้ยพอใจแล้วรู้สึกพอใจแล้วได้แล้ว โอ้ยได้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  อ่ะอีกแล้ว ทำไมบ่อยบ่อยจัง อ่า โอเค อืม โกคู รู้จักบางตัวละเออเซลเออ เออใครไม่รู้อ่ะ อืม อืม โอเค เออ เนี่ยละ เฮ้ย ตื่นเต้นนิดนึง โอเค ประมาณนี้แหละ ขอบคุณที่รับชมนะไว้เจอกันคลิปต่อไป ขอบคุณที่รับชม นะไว้เจอกันคลิปต่อไป บ๊ายบาย